สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คนนะครับพบกับก้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไป ดูร้านสกรีนเสื้อนะครับผมพอดีเมื่อกี้นะครับเห็นขนของนะครับไม่รู้ว่าขนไปไหนนะครับผมไปดูร้านสกรีนเสื้อนะครับ สิไป สิไปใส่นัวบ้านนี้เอาไอ้ จะไปไหน
นี่ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้วันนี้
วันนี้จะไปไหนนี่
ไม่ได้ไปไหนครับคนจะเก็บไว้ในรถนี่แหละครับ
อ๋อเก็บไว้ในรถ
มันเงียบครับมื้อนี้ครับ
อ๋อมันเงียบอ๋อตกใจเบิดมาสิไปใส่
มันมันขายบ่ได้ปกติผมก็สิปิดตอนมืดๆเลยซ้ำนี่ยังไม่ทันได้เปิดบินผมก็เลยตัดใจปิดซะมื้อนี้
โอ้ อ๋อปิดเลย
ครับ
เอ้ยมาได้ขวดเลย ตกใจเบิด
บ่ได้กลับไปใส่ครับทนสู้กันอยู่นี่แหละครับผม สู้กันต่อไปเนาะ
อ๋อ โอ้ย
จะเก็บของขึ้นรถเอาไว้ย่านฝุ่น
<laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยคนละตื่นมา
มันบ่ได้ขาย มันบ่ได้ขายก็เลยจะเอาของยัดใส่รถมันฝุ่นมันสิเกาะ
โอ้ย ว่าแม่นสิหนีจากกันน่ะนะก็อุตส่าห์แบบโอ้ยเฝ้าแล่นมาน่ะนะ
อ๋อบ่ไปบ่ไปครับ กลับแล้วครับผม
โอ้คุยกันกับอันคุยกันกับพี่หมวยเมื่อกี้น่ะนั่งนั่งคุยกับพี่หมวยว่าเอ้าเห็นร้านสกรีนเสื้อจะไปแล้วเหรอหรือว่าจะไปลงตลาดนัดพะนะ คุยกันกับพี่หมวยน่ะผมคุยกับแฟนว่าสิหรือว่าสิไปลงนัด
ครับ
ก็เลยเป็นห่วง
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
อืมครับผม
มันเงียบหลายแล้วไอ้ก็เลยเออเก็บซะเนาะกัน
อืม ให้ผมเก็บซอยป่ะนี่
โอ้ยมันเป็นยังขอบคุณหลายๆครับ
ขอไก่เก็บไก่แล้วแล้ว นอนใส่มือนี่ไอ้
จะนอนนี่แหละครับ
โอ้
จะเก็บของฝุ่นมันหลายเนาะมื้อนี้ลมกระแห้งครับ
<laughs>
เอาเสือเอามาตากฝุ่นแท้ๆมื้อนี้บ่ได้เพราะบาทครับ
โอ้
โอ้ยเสือสีขาวๆจนเป็นแหล่ๆหมดแล้วครับ
อัน โอ้ยนะครับนี่แหละค่าค่าขายโอ๊ตอ่อนสักวันไอ้โควิดโคดากโอ้ย
ก็ดีแน่มื้อนี้ที่บ่บ่ได้ซื้อกับเขาวครับบ่ได้ซื้อกับเขาวมีคนเอามาให้เนาะ
เหงือดไหล อ๋อใครใครครับได้รับอ่านันทนาการจากใครครับผม
จะได้ไก่ว่าหั่นเลย
อ๋อกากไก่
ได้ไก่
กากไก่จากอา พี่อ๋อดีวายนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีของพี่อ๋อดีวายเนาะแล้วก็
ครับผมได้ไก่มา
พี่อ้อรัชนีนะครับ
แล้วก็ได้อ่า ได้ อะไรนะไก่ไก่ย่างจาก ผู้ใหญ่นิ่มเอามาให้เนาะ
ไก่ย่างจากผู้ใหญ่นิ่ม
ครับจากนอร์เวย์เอามาแต่เมื่อวานนี่แหละแต่คอยเก็บไว้กินมื้อนี้น้ำ
อ๋อเมื่อนี้ก็เลยว่าเสนอสองเมนูเนาะไก่แล้วก็ไก่
ครับ ครับผม
<laughs> โอ้โตกินไก่ซะนี่ <laughs> นี่แหละพี่น้องผู้ใดว่าบ้านนั้นใครว่าบ้านลุงพลอึดอยากพี่น้องโอ้ยมาอยู่ที่นี่ไม่อดอยาก
เบิ้งเบิ้งอวบเลย
มีโรงทานทุกวันเบิ้งเบิ้งพี่น้องเอ้ยขนาดว่าขายเสื้อผ้าบ่ดีพี่น้อง
นี่สองเดือนสามเดือนแล้วครับได้ประมาณนั้นแหละ
โอ้ ย่ำในสิคอดดิ
ก็ขอดจะเทือครับ
บ่คอดจักเทื่อ
อยู่แบบนี้ตลอด
<laughs> อุ้ยแต่ละคนมีแต่ผู้ไข่เอื้องเลืองพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่าคนใครว่าบ้านลุงพลอดอยากบ่ได้อดเด้อพี่น้องอยากจะบอกว่าพี่ๆยูทูบเบอร์คือแบบทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจให้กันทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าแต่ยูทูบเบอร์ได้พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็พลอยได้อานิสงส์นะครับจากการให้นะครับของ เอฟ ซี นะครับส่งผ่านพี่ๆยูทูบเบอร์มาเป็นสะพานบุญเอาอาหารมาแจกนะครับให้กับร้านนู่นนี่นั่นนะครับพี่น้องเอามาแจกให้กับยูทูบเบอร์ช่องนู่นนี่นั่นร้านค้าก็พลอยได้ทานด้วยเด้พี่น้องนะครับโดยเฉพาะร้านสกินเสื้อนี่เขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับพี่น้องครับผม อ่าก็ขอให้อดทนเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าใครสนใจอยากจะช่วยร้านสกินเสื้อก็ add ไลน์มาได้ที่
หกสี่สองสามห้าสามสองสองครับ
หกสี่สองสามห้าสามสองสองนะครับเบอร์โทรศัพท์ร้านสกินเสื้อหน่อยครับ
ศูนย์หกห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งครับผม
อ่าอีกรอบนึงครับ
ศูนย์หกห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งนะครับ
อ่าอีกรอบนึงครับบอลเลน <laughs> ทวนดูทวนได้โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมโทรมาหาร้านสกินเสื้ออุ่นหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อซอยเพิ่นเน่นะครับผมช่วยเพื่อให้ได้ไปต่อนะครับผม
ครับ
อืมเพราะได้ให้เพิ่นได้ค่าน้ำมันรถเนาะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับต้องในโพธิชาแนลเด้อ
นะครับผมพี่น้อง นะครับ โพธิชาแนล
ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สักก่อนนะครับผม
ลุงแอบทำกระท่อมอยู่นะคนเดียวอ่ะ
ใครครับ
ลุงคนเนาะ
ลุงพลแล้ว
นั่นไงเดินเนี่ย
โอเคโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ท่อมอยู่คนเดียวนะ